สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Maindom Anime วันนี้นะครับพี่เบนซ์จะมารีวิวครับนี่ครับ หนังสือครับเปิดตำนาน Attack on Titan ที่แบบดู dark dark ครับโอ้โหสีแดงสาดเป็นเลือดอย่างนี้นะครับผมด้านในเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไง ไม่ให้รอช้ามาติดตามชมกันครับนี่น่าจะเป็นด้านหน้ามาดูกันว่าด้านหน้ามีอะไรบ้างครับโอ้โหเปิดมานะครับ เราเปิดผ่านๆไปไวนะครับเปิดดูหน้าหลักๆครับ นี่ครับโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบกรอบรูปภาพวาดนะครับผมในที่เวลาที่แบบ Attack on Titan นะครับเขาไปจัดนิทรรศการต่างๆนะครับผมปั๊บปั๊บนี่ครับผมก็มีรูปต่างๆ สวยงามครับผมต่อไปนะต่อไปมีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เริ่มมีสีขึ้นมาบ้างแล้วครับผมนะเห็นรูปไหมครับมีรูปไททันมีรูปเอเลนต่างๆนะครับผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกหรอกนะครับ แต่ผมอันนี้เห็นตัวประหลาดไหมครับ นี่ก็เป็นพวกตัวไททันวิปริตดีไซน์มาแน่นะตบกระโหลกมากเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอาจารย์ผู้เขียนครับ นี่แล้วก็น่าจะเป็นstory นะเกี่ยวกับนักพากย์นะครับผมส่วนหน้านี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกของสะสมนะครับผมข้อมูล2สะสมของ Attack on Titan นะครับ อันนี้โหหน้านี้สวยเลยครับ เกิดมากลางเกือบเต็มหน้านะครับผมนะโอ้โหสีสีสวยงามนะครับผมพี่เบนซ์คาดว่านะครับผมหนังสือเล่มนี้นะเดาเดาเลยด้วยกันว่าน่าจะออกมาในช่วงที่ Attack on Titan ออกมาได้ประมาณสัก2ซีซั่นนะครับผมแล้วผลตอบรับดีนะก็เลยหนังสือเล่มนี้ก็เลยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เขาผลิตขึ้นมานะครับผมเห็นนะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปภาพวาดนะครับผมนะที่เขาไปจัดแสดงโชว์ต่างๆเขามาทำเป็นบล็อกเป็นหนังสือแบบนี้นะ นี้จึงนับว่าน่าจะหายากระดับปานกลางนะครับผมที่เบนได้มาพอได้มาปุ๊บนี่เก็บเลยครับผมเพิ่งจะได้มีโอกาสเอามาโชว์ครั้งแรกนะครับมานี้ครับผมนี่ครับไททันนะครับนี่คือไททันเปรตของเราครับผมนะไททันยักษ์นะครับผมโอ้โหนะสวยงามนะครับผมแล้วก็ในช่วงไม่กี่เดือนมานี้ที่ประเทศไทยก็เพิ่งจะมีงานนะครับผมจัดนิทรรศการ Attack on Titan นะครับผมถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะที่ Central World นะครับผมนะใครได้มีโอกาสไปเที่ยวกันบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง เคลื่อนย้ายนะครับผมนะครับที่แบบพวกนักสำรวจเขาใช้กันนะครับผม แต่หน้านี้ห้ามพลาดเลยครับผมเห็นไหมครับหน้านี้คือหน้าเอเลนนะครับนี่หน้าเอเลนพระเอกของเรานะครับผมด้านหลังนี้น่าจะเป็นนะข้างหลังนี้น่าจะเป็นของรีไวท์มั้งครับนี่เอเลนนะครับผม ส่วนที่หน้าสุดท้ายเลยแล้วกันครับโอ้โหอันนี้ก็นะเป็นหน้าแบบเหมือนรองปกหลังสุดท้ายครับกลางออกมาครับ มาดูว่าด้านหลังมีใครบ้างนะใครจำกันได้บ้างว่าด้านหลังเป็นใครบ้างนะครับผมเดี๋ยวพี่เบนซ์เนี่ยจะทิ้งรูปนี้ไว้ท้องท้ายคลิปแล้วกัน แล้วก็มาช่วยบอกกันหน่อยว่าข้างหลังเนี่ยเป็นหลังของใครกันบ้างนะครับ นะส่วนคลิปหน้านะครับจะมีอะไรมารีวิวกันอีกนะครับฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย